นี่มีความสุขกันมากใช่ไหมเนี่ยโดนกินเวลาซ้อมอ่ะ
ให้ภูผามันซ้อมไปเถอะอีกไม่กี่วันเนี่ยก็ถึงวันคัดเลือกตัวแทนโรงเรียนที่จะไปแข่งดนตรีคลาสสิกระดับภาคนะ
อาจารย์นี่แหละเป็นคนเชิญพี่โตเข้ามาเป็นกรรมการในการตัดสินดนตรีในครั้งนี้ด้วย
ฉันก็สนิทกับพี่โตมากด้วย ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะในเรียงผอ
ชนะแบบเนี้ยภูมิใจเหรอวะ นี่ทุกคนเชื่อ 100% หรือไง ว่าไม่มีการลำเอียงเกิดขึ้น
นี่ทุกคนไม่มีใครเชื่อฉันเลยใช่ไหม
กะว่าจะไม่ลงแข่งซะแล้วเชียวมีคู่แข่งอย่างนายค่อยน่าสนุกหน่อย ที่ผมเล่นเมื่อกี้อ่ะผมอยากเล่นให้น้ำขิงครับ
ถ้าเวลาเราเล่นเนี่ยเราคิดถึงว่า เราต้องแข่งขันเราต้องชนะเราแพ้ตั้งแต่โน้ตแรกแล้ว
ผู้ที่ชนะในการแข่งขันได้แก่
ไม่มีวันลบลืมเลือนเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่ได้ไปตลอด